Golden Song The Golden Show Concert นะครับรอบแสดงคือวันที่ 4 5 6 นะครับรวมทั้งหมด 5 รอบนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับงานวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็เป็นงานมหกรรมลิเกครั้งยิ่งใหญ่นะครับก็อยากให้ไปเป็นกำลังใจให้การรวมถึงงานที่ราชบุรีด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานทางด้านวงการบันเทิงด้วยนะครับกับละครเรื่องคู่พระคู่นางนะครับ
ค่ะ
on air ทางช่องวัน 31 ตอนนี้อยู่ในช่วงถ่ายทำเชื่อว่า
ได้ไปถ่ายบ้างไหม
ยัง ไปถ่าย มารอบเดียว
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าในหลังคอนเสิร์ตเนี่ยจะได้ถ่ายยาวๆแล้ว
ค่ะ
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็สามารถติดตามได้ทั้งช่องทางในโซเชียลนะครับทั้ง Facebook นะครับเพจโตโต้ธนเดชเพจหลักนะครับแล้วก็ Instagram นะครับโตโต้ธนเดชแล้วก็ TikTok ด้วยฝากติดตามทุกๆช่องทางเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆ
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องโตโต้ธนเดชด้วยนะคะขอบคุณจากใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนๆน่ารักและอบอุ่นมากๆเดี๋ยวขอให้ถ่ายภาพกับน้องโตโต้ด้วยนะคะเดี๋ยวให้โตโต้ได้เซลฟี่นะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมสักรูปหนึ่ง เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปรวมหนึ่งรูปแล้วก็เดี๋ยวต่อแถวมาถ่ายทีละคนกันด้วยนะครับ เพื่อความว่องไว
โอเคนะคะเดี๋ยวให้ทีมตากล้องของเรานะคะได้ถ่ายภาพนะคะเซลฟี่นะคะกับแฟนๆด้วย ทุกคนค่ะน่ารักนะคะเดี๋ยวมองกล้องหลักกล้องกลางตรงนี้เลย ทุกคนค่ะ1 2 3เฮ้ ขออนุญาตอีกคำหนึ่งนะคะพูดคำว่า heavy พร้อมกันนะคะเป็นวิดีโอนะคะ เป็นวิดีโอนะคะพร้อมนะคะ1 2 3 heavy ยิ้มค่ะ กรี๊ดค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะโอเคค่ะแฟนๆน่ารักมากๆเลยวันนี้ขอบคุณจากใจอีกครั้งน้องโตโต้ขอให้น้องแบบ อะไรคะลุกไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่ผมรอเลย
หลอด
ผมรอถ่ายรูปเลย
อ๋อโอเควันนี้นะคะขอบคุณน้องโตโต้อีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวแฟนๆจะได้ถ่ายภาพกับโตโต้เก่งมากขอให้น้องโตโต้แบบดังขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะปรบมือดังๆกรี๊ดดังๆให้กับโตโต้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญวันนี้ขอบคุณพื้นที่ด้วยนะคะกับเดอะมอลล์โคราชของเราด้วย